กับสบายดีเนาะสวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lifestyle With Thanongsack เนาะอยู่กับข้าพเจ้าธนงศักดิ์เช่นเก่าเช่นเคยก่อนอื่นก็ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดทุกสู่ทุกคนเนาะว่าจะเป็นพี่น้องอยู่ทางเมืองลาวเมืองไทยแล้วก็อยู่ต่างประเทศเป็นได้สบายดีบ่ทุกคนสภาพอากาศเป็นได้ทุกคนอยู่ทางประเทศไทย อ่าฝนตกบ่เนาะซึ่งว่าอยู่สปป.ลาวเนาะบางพื้นที่เนาะก็มีฝนตกเช่นอ่าแขวงจำปาสักแขวงสะหวันนะเขตจังซี่นะซึ่งว่าอยู่หลวงพระบางมื้อนี้ก็อากาศครึ้มเนาะซึ่งว่ามีพายุเข้าเนาะบางบางพื้นที่ใดๆก็ตามทุกคนอากาศเปลี่ยนแปลงรักษาสุขภาพหมดทุกสู่ทุกคนแล้วทุกคนเนาะโอเคนะทุกคนสำหรับพี่ท่านใดที่เข้ามาเบิ่งใหม่ทุกคนยังบ่ได้กด Subscribe ฝากพี่ๆกด Subscribe นะทุกคนเนาะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆของข้าพเจ้านั่นเอง แล้วทุกคนสำหรับมื้อนี้เนาะก็ยังใส่ชุดกราวเนาะอ่ามายามเนาะแทนสตาฟที่อยู่ที่นี่เนาะเนื่องจากว่าเราเจ็บท้องกะทันหันเนาะปกติที่ไลฟ์เมื่อวานนี่ว่าจะอ่าจะเข้ารายงานตัวเนาะวันจันทร์มื้ออื่นเนาะแต่ว่ามื้อนี้ก็ได้มา มายามเนาะก็เลยว่าเออ มายามเลยไปสินะแล้วทุกคนเนาะก็จะมาตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่โมงอ่ะห้าโมงแล้วเนาะตอนนี้เวลาห้าโมงอ่ากับว่างเนาะทุกคนเนาะคนขายบ่มีก็เลยว่าหาเวลามาอัดคลิปเนาะซึ่งว่าซึ่งว่าเมื่อวานนี้มีพี่เนาะตอนไลฟ์สดเนาะก็มีพี่เพิ่นมาคอมเมนต์เนาะว่าน้องนิกเห็นคลิปกาชาดไทยได้ไปผ่าตัดฟรีอยู่แขวงจำปาสักเนาะอยู่จังหวัดจำปาสักของลาวแล้วบ่เนาะซึ่งว่าข้าพเจ้าก็บ่เห็นเนาะก็มีพี่หลายคนเพิ่นก็คอมเมนต์แล้วก็ส่งลิงก์มาให้เนาะซึ่งว่ามื้อนี้เฮาก็มีโอกาสเนาะได้มา react หรือว่ามาเบิ่งนำกันเนาะซึ่งเป็นโครงการดีๆเนาะก่อนอื่นก็ขอชื่นชมเนาะในนามที่เป็นแพทย์หมออยู่ลาวขอชื่นชมโครงการดีๆเนาะที่มีให้กับประชาชนคนลาวเนาะซึ่งว่ามีน้องๆเนาะบ่ว่าจะเป็นเด็กน้อยผู้ใหญ่ที่มีปัญหาสายตาแต่ว่าบ่มีเงินในการรักษาเนาะอันนี้ก็เป็นโครงการหนึ่งที่แบบน่าชื่นชมหลายๆนะทุกคนเนาะเฮ็ดให้ คนคนนั้นเนาะเฮ็ดให้คนเจ็บคนนั้นสามารถกลับมาแนมเห็นอ่ามาใช้ชีวิตได้ปกติตาม อ่าตามเคยนั่นเองนะทุกคนเนาะเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมหลายเนาะก่อนอื่นขอชื่นชมมากๆนะทุกคนวันนี้เราจะมา react ก็ว่าได้เนาะเป็นอ่าก่อนอื่นก็ขออนุญาตอ่าเจ้าของเพจเนาะลาวไทย Together เนาะที่ได้ไปถ่ายทำหรือว่าไปถ่ายผลงานดีๆแบบสีมานะทุกคนข้าพเจ้าก็บ่มีโอกาสที่จะได้ไปเนาะ ซึ่งเราได้เขียน อ่าในในคลิปวิดีโอเนาะที่โพสต์ไปเมื่อวานนี้ว่าน้ำตาไหลฮักแพงลาวไทยเนาะครับห้องผ่าตัดเคลื่อนที่ไทยไปรักษาฟรีให้คนลาวนะฮะหนึ่งในกิจกรรม ดีๆนะฮะสมาคมไทยลาวเพื่อมิตรภาพ และสมาคมลาวไทยเพื่อมิตรภาพนะฮะจัดพิธีทอดถวายพระกฐินพระราชประทานนะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วัดพุทธ วานารามบ้านเมืองกลางเมืองจำปาสักแขวงจำปาสักระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบเจ็ด ปี สอง พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนาะทุกคนเนาะเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมหลายเนาะในการเฮ็ดกิจกรรมนี้ว่าจะเป็นทางคนลาวและคนไทยเนาะส่วนมื้อนี้เราจะมาเบิ่งคลิปนี้กันแล้วก็จะมาอ่านเนาะ ความคิดเห็นเนาะของพี่ๆคนลาวคนไทยเนาะอยู่ท้ายคลิปเนาะว่าเพิ่นมีความคิดเห็นแนวใดต่อสิ่งนี้เนาะแน่นอนเนาะเป็นสิ่งที่สวยงามเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมเนาะความคิดเห็นก็จะออกมาในทางที่ชื่นชมเนาะข้าพเจ้าเห็นข้าพเจ้ายังดีใจเนาะทุกคนเนาะโอเคเนาะเดี๋ยวเราจะมาอ่านกันเนาะอยู่ท้ายคลิปว่าเพิ่นมีความคิดเห็นอะไรอ่ะแล้วทุกคนเดี๋ยวเรามาฟัง อ่า กิจกรรมนำกันเนาะว่าเป็นอะไร
อันนี้เป็นสองข้างเลยนะน้องใช่ไหมครับคุณแม่
อยู่ดีๆก็เป็น
และสิ่งที่เห็นอยู่นี่นะครับนั่นคือรถผ่าตัดเคลื่อนที่นะครับของสภากาชาดไทยครับก่อนจะมาหาหมอนี่มองเห็นปะ
ยิ้มหล่อใช่
ว้าวทุกคน คือก่อนหน้านี้น้องอาจจะมีสายตาที่มีปัญหาเนาะหลังจากนั้นน้องสามารถเห็นได้ชัดเจนเป็นสิ่งที่แบบ สุดยอดหลายทุกคน
เธอเป็นยังไงเห็นไหมลูก เห็นแล้วเนาะ โอเคสวยงามเห็นแค่ไหน เห็นหน้าแม่ชัดยัง ไหนดูหน้าแม่สิตอนมองเห็นแล้วอ่ะเออ ตอนลูกไม่
โอ้จะร้องไห้ตามทุกคน ว้าวเห็นอีหยังที่เป็นเซนซิทีฟสิค่อนข้างที่จะเซนซิทีฟสำหรับข้าพเจ้า
เห็นเป็นไงเราทุกข์มากเนาะ แม่เขารักหนูอะเนาะ หนูก็ต้องรักแม่เนาะ พอมองเห็นแล้วพอแข็งแรงดีร่างกายดีหนูก็ต้องช่วยแม่เนาะ เออไป ไม่ต้องร้องไห้ ผู้ชายต้องอดทนไปหยอดยาไป
นี่คือโครงการดีๆกิจกรรมดีๆซึ่งเกิดขึ้นที่สปป.ลาวหนึ่งในโครงการทอดถวายกฐินพระราชทานที่วัดกลางเมืองจำปาสักแขวงจำปาสักครับและนี่คือคณะแพทย์จากสภากาชาดไทยนะครับที่เข้ามาร่วมดูแลรักษาตาให้กับผู้ป่วยผู้ยากไร้ผู้อนาถานะและโครงการอย่างนี้เกิดขึ้นทุกปีนะครับและปีนี้อยู่ที่ปากเซครับเมื่อปีที่แล้วเราจะอยู่ที่หลวงน้ำทานะฮะ
อ๋อโครงการนี้เกิดขึ้นทุกปีเลยทุกคนบ่แม่นแต่เกิดแต่ปีเดียวเนาะแต่ว่าก่อนหน้านี้อาจจะอยู่แขวงอื่นอยู่จังหวัดอื่น
และเป็นอย่างนี้มาเป็นเวลาประมาณร่วมสิบกว่าปีแล้วครับนั่นคือความสัมพันธ์ไทยและลาวนะครับและนี่คือหนึ่งในกิจกรรมพิเศษนะคือการทอดถวายกฐินพระราชทานที่วัดกลางเมืองจำปาสักแขวงจำปาสักครับ วันนี้ผมมาเจอพี่โพชัยครับเป็นหนึ่งในคนไข้นะครับที่ได้มาผ่าตัดตานะฮะคุณพี่เป็นอะไรมา
เป็นแกนตาขุน
แกนตาขุ่นเราจะเรียกว่าต้อกระจกได้ไหม
ต้อกระจก
ต้อกระจก
แม่น
นี่พี่ผ่าตัดเรียบร้อยแล้วหรือเปล่า
เรียบเรียบร้อยผ่ากลับมาเพื่อเปิดตา
เปิดตา
ให้แพทย์เพิ่นดูเบิ่งว่าพร้อมเรียบร้อยบ่กลับบ้าน
อ่านั่นคือเมื่อวานนี้พี่เขามาผ่าตัดเรียบร้อยแล้วแล้ววันนี้กลับมาอีกทีให้คุณหมอเช็คอีกทีหนึ่งถึงความเรียบร้อย
แม่น
อ่า แล้วนี่เมื่อวานนี้เป็นคิวที่เท่าไหร่พี่
คิวที่สี่สิบห้า
โอ้โหสี่สิบห้าเชื่อไหม
โอ้โห แบบแต่ละเคสนี่บ่แม่นใช้เวลาแบบ ชั่วโมงสองชั่วโมงเนาะเป็นมื้อเลยทุกคนโหเป็นสิ่งที่หนึ่งว่าเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมหลายเนาะแบบว่าการผ่าตัดแต่ละเคสเนาะก็ต้องใช้ค่าใช้จ่ายซี้นะเป็นโครงการที่ดีหลายทุกคนโอ้โหชื่นชมมากๆชื่นชมจริง
ครับว่าคุณหมอเนี่ยได้ผ่าตัดคนเดียวนะฮะและทั้งวันเลยตั้งแต่เช้าจนกระทั่งเย็นเลย
แม่นจนฮอด หกโมงแลง
หกโมงแลง
แม่น
คุณหมอจากทีมแพทย์ทีมกาชาดไทยเข้ามาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะและผ่าตัดทุกวันเลยแล้ววันนี้จะได้เห็นแล้วเนาะ
เห็นสิได้เห็นแจ้งไว้สองเบื้อง
อ่ารู้สึกยังไงบ้างพี่
<laughs> ดีใจดีใจ
ดีใจเนาะ
แม่น
และสิ่งที่เห็นอยู่นี่นะครับนั่นคือรถผ่าตัดเคลื่อนที่นะครับของสภากาชาดไทยครับซึ่งเดินทางมาจากกรุงเทพเลยนะและมาตั้งอยู่ที่นี่นะครับอยู่ที่วัดหลวงนี้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด เลยนะครับนั่นคือเขาผ่าตัดให้กับเป็นพระสงฆ์เป็นนักบวชเป็นแม่ชีและผู้ยากไร้นะฮะที่เข้ามาเขาจะมาลงทะเบียนกันก่อนนะฮะแล้วเสร็จเรียบร้อยก็คัดกรองเราจะเห็นว่า ทีมแพทย์ทีมพยาบาลร่วม ยี่สิบ ชีวิตด้วยกันนะ
โอ้โห ก่อนอื่นก็ขอแบบ ชื่นชมนะทุกคนขอชื่นชมแพทย์หมอจากประเทศไทยแบบอดทนเนาะตื่นตั้งแต่สี่โมงเช้าเนาะจนฮอดค่ำซี้นะในการผ่าตัดแต่ละเคสเนาะเพราะว่า จากรูปภาพจากวิดีโอรู้สึกว่ามีคนที่แบบมีปัญหาเรื่องตาเป็นจำนวนหลวงหลายเนาะเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมมากๆทุกคน
เขาบอกว่าอยู่ที่นี่กันตั้งแต่ตีสี่จนกระทั่งถึงหกโมงเย็นเลยนั่นคือการผ่าตัดกันตั้งแต่เช้านะครับจนกระทั่งถึงตอนเย็นณวันวันหนึ่งอย่างเมื่อกี้ที่คุณลุงเขาบอกมาแล้วว่าเขาอยู่ในคิวที่ สี่สิบห้า ในหนึ่งวันคุณหมอได้ผ่าตัดได้ตรวจตานะฮะทางทีมแพทย์เสร็จเรียบร้อยแล้วในวันรุ่งขึ้นก็ต้องกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับเพื่อที่จะมา check up มาตรวจสอบกันอีกทีนะฮะว่าสิ่งที่คุณหมอรักษาไปนั้นน่ะได้ผลเป็นยังไงบ้างนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะได้กลับไปใช้ชีวิตอย่างปกติครับเป็นอย่างนี้ทุกวันครับณวันรุ่งขึ้นผู้ป่วยจะเข้ามาตั้งแต่เช้าขณะเดียวกันเมื่อวานนี้ผู้ป่วยได้รับการรักษาแล้วกลับมาอีกตรวจสอบกันอีกครั้งหนึ่งเป็นอย่างนี้ตลอดทั้งวันเลยครับซึ่งก็ต้องส่งกำลังใจนะฮะคุณหมอและก็ทีมแพทย์จากสภากาชาดไทยนะครับที่เข้ามาช่วยเหลือในโครงการทอดถวายกฐินพระราชทานที่วัดกลางเมืองจำปาสักแขวงจำปาสักครับวันนี้ผมมาเจอคุณหมออุไรวรรณครับเป็นคุณหมอดีเด่นผู้อุทิศตนในการรักษาตาให้กับผู้ด้อยโอกาสและผู้ยากไร้สวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่สปป.ลาวเลยฮะอยากถามแล้วคุณหมอโครงการนี้เกิดขึ้นมาได้ยังไงครับคุณหมอ
คือหน่วยแพทย์จักษุศัลยกรรมสภากาชาดไทยในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนี่ยเราดำเนินงานอยู่ในประเทศไทยนะคะแล้วก็ดำเนินการมาปีหน้าก็สามสิบปีแล้วล่ะค่ะโครงการของเราเนี่ยเน้นที่จะออกรถออกรถผ่าตัดนี่คือรถผ่าตัดที่จะออกไปช่วยเหลือประชาชนที่อยู่ห่างไกลนะคะโรคตาเนี่ยเป็นโรคของความเสื่อมเพราะฉะนั้นถ้าในในประเทศตอนนี้มันเป็นสังคมผู้สูงอายุเพราะนั้นพอมีอายุเพิ่มขึ้นการเป็นต้อกระจกหรือในกลุ่มของชาวไร่ชาวนาก็จะเป็นเรื่องของต้อเนื้อ กลุ่มนี้เนี่ยถ้าเขาไม่สามารถที่จะมาหาหมอตาได้ก็จะเป็นปัญหาของเขาบางคนเนี่ยเป็นจนกระทั่งตาบอดต้อกระจกจนกระทั่งมองไม่เห็นนะคะเราก็เลยออกไปตามพื้นที่ไกลๆเพื่อไปดูแลประชาชนของเราในประเทศไทยครั้งนี้เนี่ยเป็นโอกาสที่ดีมากๆนะคะเพราะเราได้มีโอกาสมาดูแลนะคะประชาชนในในเขตของจำปาสักนะคะก็ต้องเรียกว่างานนี้นะบุญพามาเพราะเนื่องจากว่ามีกฐินพระราชทานนะคะแล้วก็พื้นที่เนี่ยนะคะต้องการความช่วยเหลือจากจากหมอตาทำให้สภากาชาดไทยได้เข้ามามีส่วนร่วมในงานบุญครั้งนี้นะคะเมื่อมาทำงานเนี่ยก็พบว่าคนไข้ส่วนใหญ่ก็คือผู้สูงอายุนะคะแต่ว่าความรุนแรงของต้อกระจกเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะต้อเนี่ยเป็นต้อที่สุกมากคนไข้มองไม่เห็นแล้วน่าจะเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะที่เราที่เรารักษาให้นะคะ
อืม
ก็ถือว่าเป็นเป็นโอกาสที่ดีอะค่ะที่เราได้มาร่วมมือกันแล้วก็ได้ได้ช่วยเหลือนะคะประชาชนในในสถานที่แห่งนี้ค่ะ
ครับ ที่สปปลาวที่นี่เนี่ยส่วนใหญ่เป็นโรคอะไรครับคุณหมอ
ก็เหมือนเหมือนไทยอะนะคะไม่ต่างหรอกก็คือต้อกระจกเป็นหลักเพราะเป็นผู้สูงอายุเพียงแต่ว่าต้อกระจกที่นี่เนี่ยค่อนข้างจะเป็นเยอะนะคะรุนแรง
ต้อกระจก อืม
ค่ะ
คุณหมอก็เลยมีรถผ่าตัดเคลื่อนที่นี้เข้ามาถึงที่ประชาชนเข้าไปถึงที่ชุมชนได้เลย
ใช่ค่ะ
คุณหมอวันหนึ่งนี่คุณหมอผ่าตัดกี่รายครับ
ก็เราก็ให้มากที่สุดนะคะก็ทำตั้งแต่เช้าถึงเย็นเท่าไหร่ก็คือทำไปจนกว่าคนไข้จะหมด
โอ้โหแบบชื่นชมหมอหลายทุกคนเนาะแบบว่าฟังจากน้ำเสียงจากคำเว้าแล้วรู้สึกเป็นคนจิตใจดีแบบมีเมตตาทุกคนแบบเป็นคนที่แบบว่ามีความสุขอะมีความสุขจากการช่วยเหลือทุกคนสังเกตได้เนาะคำเว้าเพิ่นออกมาเป็นสิ่งที่น่าว่าชื่นชมหลายเพราะว่ามื้อหนึ่งเนาะเพิ่นก็ผ่าตัดหลายเคสเนาะยืนตั้งแต่เช้าจนค่ำจังซี่นะเมื่อยได้ทุกคนบ่แม่นบ่เมื่อยเนาะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมหลายๆ
ค่ะ
น่ารักมากๆเลยแล้วผมก็ได้สัมภาษณ์ไปแต่ละคนที่ได้รับการผ่าตัดกับคุณหมอแล้วเนี่ยก็เปิดตาขึ้นมาจากวันนี้ก็เห็นได้ถึงแบบแสงสว่างที่คุณหมอมอบให้แล้วผมก็ได้ยินข่าวมาว่าคุณหมอจริงๆแล้วต้องไปรับรางวัลที่เจนีวาแต่คุณหมอไม่ไป
ก็พอดีมีมีท่านผู้บริหารท่านรับแทนให้แล้วนะคะก็คือรางวัลก็คือความภาคภูมิใจเนาะแต่ว่าถ้าเราไม่มาตรงนี้เนี่ยคนไข้ร้อยเป็นร้อยเนาะที่เขาไม่ได้รับการดูแลเราก็เลือกที่จะมาดูคนไข้ยังไงรางวัลเราก็ได้อยู่แล้วล่ะค่ะเราไม่ไปเขาก็ให้ค่ะ
น่ารักมากๆเลยและนี่แหละครับคือผู้อุทิศตนจริงๆนะกับผู้ที่ด้อยโอกาสและผู้ที่ยากไร้และนี่ก็เป็นหนึ่งกิจกรรมดีๆนะฮะของการทอดถวายกฐินพระราชทานที่เกิดขึ้นทุกๆปีนะครับประเทศไทยเข้ามาทอดถวายกฐินเนี่ยเป็นเวลานับร่วมสิบ สิบปีแล้วแล้วณปีนี้นั่นคือเกิดขึ้นที่แขวงจำปาสักครับเมื่อกี้เราสัมภาษณ์พี่เข้ามาแล้วและถึงตอนนี้นะฮะนั่นคือเขาได้มาผ่าตัดเมื่อวานนี้ครับแล้ววันนี้เนี่ยเปิดตาเรียบร้อยแล้ว
เปิดตาเรียบร้อยโอ้
เป็นยังไงบ้าง
โอ้เปิดตาจนเปิดตาออกมาแล้วชัดชัดมากเลยชัดมากเลย
ชัดมากเลย ก่อนหน้านี้คือขุ่นข้างเดียว
ตอนแรกรู้สึกมัวมากมัว ทีนี้โอ้เห็นชัดเจนเลยชัดเจนเลยชัดชัดมากเลยขอบใจหลายๆดีใจ
เห็นชัดเลย ดีใจด้วย แล้วพี่เป็นไงบ้าง
ลุง
ชัดเจนเหมือนกัน
ชัดเจน
เปิดตาแล้วเป็นไงบ้าง
ชัดเจนบ่
อืม
ชัดเจนบ่แจ้งบ่
เออนี่นี่ชัดเจน
ชัดเจนเลย
แจ้งเออแจ้ง
ดีจังเลย
โอ้ดีใจหลายเด้อขอบใจหลายๆ โอ้ดีใจหลาย
เนี่ยฮะทุกคนที่เห็นอยู่นี่คือผ่าตัดเมื่อวานนี้นะครับแล้วก็คุณหมอแล้วก็ทีมอาสาทั้งหมดเนี่ยสามารถเปิดตาให้นะครับเราจะเห็นว่านักธุรกิจไทยก็ดีแล้วก็ทางด้านคนที่อยู่ที่นี่ก็ดีนะฮะมาช่วยกันครับนั่นคือจิตอาสาจริงๆนะที่เขามาช่วยกันนะทุกวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่จะเป็นไทยหรือลาวนะฮะได้เข้ามาช่วยกัน
ชื่อคิวครับ
ชื่อคิว ชื่อ
บุญทัน
ฮะ
บุญทัน
บุญทันเป็นยังไงบ้างเปิดตาเรียบร้อยแล้ว
รู้สึกชัดขึ้นฮะ
ฮะชัดขึ้นชัดขึ้น
เห็นแสงอะเห็นแสงขึ้นฮะ
อ๋อแล้วเป็นอะไรมาทำไมตัวยังน้อยอยู่เลยแล้วแบบว่า เจ็บตาละมองไม่เห็นละ
อยู่ดีๆก็เป็นอ่ะ
อยู่ดีๆก็เป็นคือกันเลยบอ อันนี้เป็นสองข้างเลยนะน้องใช่ไหมครับคุณแม่
อยู่ดีๆก็เป็น
อยู่ดีก็เป็นแล้วเป็นสองข้างเลย
เออ บ่ ไม่ได้เป็นอะไร
ไม่ได้เป็นอย่างเลย
เออเออ
อยู่ดีๆก็เริ่มไม่ชัดขึ้นไม่ชัดขึ้น แล้วทุกวันนี้ก่อนจะมาหาหมอนี่มองเห็นปะ เห็นน้อยนึง
เห็นบ่เห็นน้อยหนึ่งนะเห็นไกล
ยังเห็นอยู่
เห็นบ่ไกล
ๆเออเห็น
ถ้า
อ๋อเห็น
บ่ไกล
เห็นไกลก็มัว
บอกไกล อ๋อทั้งสองข้างเลย อ่าเนี่ยยังอายุยังน้อยอยู่เลยและโชคดีที่ได้มาผ่าตัดเห็นชัดขึ้นไหม
ชัด
เห็นชัดขึ้นเลยเมื่อกี้เราเห็นเลยนะน้องก็ร้องไห้ด้วย <laughs> ดีใจนะ
ดีใจ
ดีใจเนาะที่ได้แบบว่าเราเห็นชัดขึ้น แต่ว่าหลังจากนี้ไปเราก็ต้องดูแลรักษาตาเนาะ เราก็อยากฝากบอกนะแต่ละคนนะฮะว่าอย่าเล่นโทรศัพท์ใกล้ๆอย่าเล่นโทรศัพท์ในที่มืดเนาะ
ครับ
แล้วไม่อย่างนั้นมันก็ทุกอย่างจะทำให้สายตาเราแย่ลง
ขอบคุณคุณหมอ ขอบคุณมากๆแม่ก็ดีใจหลาย
<laughs> โดยขอบคุณคือกันโดยขอบใจขอบใจเด้อ
ก็คงต้องต้องขอบคุณนะคะขอบคุณทีมงานเราได้รับความร่วมมือจากนะคะจากทั้งนะคะทีมของคนไทยแล้วก็ทีมของของสปป.ลาวนะคะที่ที่มาร่วมมือกันดูแลคนไข้นะคะจะมีจิตอาสามาช่วยกันทำงานจะมี ผู้ที่เอาอาหารมาเลี้ยงคนไข้นะคะซึ่งซึ่งพบอยู่ที่ไหนนะคะเราก็จะพบน้ำใจอย่างนี้ตลอด น้ำใจเหล่านี้เนี่ยมันเป็นความความดีของเพื่อนมนุษย์นะคะคนที่มีมาช่วยคนที่ไม่มีคนที่มีความรู้คนที่มีศักยภาพจะมาช่วยกันได้เนี่ยเรามาช่วยกันถ้าเราทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆทุกๆคนมีความคิดอย่างนี้โลกนี้จะน่าอยู่นะคะสังคมเราจะมีความสุขค่ะ
ว้าวเป็นไงทุกคนหลังจากเบิ่งคลิปจบไปเนาะสว่าเป็นคลิปที่สวยงามและเป็นคลิปที่น่าชื่นชมหลายโอ้เห็นแล้วแบบ น้ำตาไหลน้ำตาคลอไปนำเลยดีใจแล้วก็เห็นความสุขเนาะของผู้ให้และก็ผู้รับเฮารู้สึกว่าเฮาดีใจไปนำนะทุกคนเนาะสว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่แบบเฮามาเห็นมื้อนี้เฮาก็นำคลิปมาเผยแพร่ซิเฮาก็ดีใจเนาะเป็นสิ่งที่แบบขอชื่นชมก่อนอื่นขอชื่นชม โครงการดีๆเนาะจากทางประเทศไทยเนาะในการรักษาปิ่นปัวตาฟรีให้กับน้องๆหรือว่าประชาชนคนลาวนั่นเองนะทุกคนเนาะก็ขอบคุณหน่วยงานจากทางฝั่งลาวนำเนาะทุกหน่วยงานทุกฝ่ายนะทุกคนเนาะเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมหลาย เนาะเดี๋ยวเรามาอ่านความคิดเห็นของคนลาวเนาะว่าเพิ่นมีความคิดเห็นอะไรทุกคนข้าพเจ้าเชื่อว่าเนาะทุกคนน่าจะมีความคิดเห็นคือกับข้าพเจ้านั่นเอง เนาะมาเป็นความคิดเห็นทำอิฐนะทุกคนเนาะเพิ่นบอกว่า ขอขอบพระคุณหมอทุกคนและแพทย์ทั้งหลายที่มาช่วยเหลือคือให้ดวงตาใหม่ให้คนลาวเนาะขอให้ทุกคนสุขสมหวังทุกอย่างด้วยเถิดสาธุไทยลาวรักกันนะครับนะฮะรู้สึกดีใจแทนคนลาวนะเป็นความคิดเห็นของคนไทยนะว่า ขอบคุณโครงการดีๆขอบคุณคุณหมอมากๆที่ช่วยเหลือ คนที่ได้โอกาสนะฮะขอบคุณทีมงาน มากๆนะฮะเป็นกำลังใจให้ทีมงานและคุณหมอและโครงการดีๆสู้ๆนะครับ ความคิดเห็นถัดมาบอกว่าเป็นคนลาวนะขอขอบใจในน้ำใจความฮักและมิตรภาพและกิจกรรมที่ดีๆของพี่น้องไทยลาวหลายๆเด้อเป็นน้ำตาที่ตื้นตันแทนคำขอบใจของคนที่มารักษาตาเนาะขอขอบใจคุณหมอและทุกทุกท่านที่ได้เข้ามาร่วมทำกิจกรรมในครั้งนี้เนาะ โอ้ความเห็นนะหลายทุกคน ความเห็นถัดมาว่าขอบใจหลายๆสำหรับโครงการดีๆโครงการนี้เหมือนดังได้เปิดโลกใหม่ให้ภายหลายๆคนจากที่เป็นจากที่เบิ่งบ่เห็นหรือเห็นบ่แจ้งก็ได้ ก็จะได้เบิ่งเห็นแจ้งขึ้นนั่นเอง ความคิดเห็นถัดมาบอกว่าขอขอบใจท่านหมอที่ ให้ชีวิตใหม่แก่ผู้พิการตาเบิ่งบ่เห็นในสปป.ลาว ขอขอให้ท่านหมอและทีมงานจงมีสุขภาพแข็งแรงตลอดไปเถิดสาธุ นะฮะความคิดเห็นอันนี้ก็เป็นคนลาวนะแต่เขียนภาษาไทยบอกว่าขอขอบพระคุณแทนคนลาวทุกท่านทุกคนเลยนะคะที่มาช่วยเหลือคนที่เขาไม่มีเงินไปรักษา นะฮะ ความคิดเห็นถัดมาบอกว่ารู้สึกดีหลายที่พี่น้องชาวไทยเราที่มาช่วยคนลาวเรานี่คือพี่น้องกันจริงๆรักนะพี่น้องไทยลาวนะฮะรักกันนะครับ ความคิดเห็นถัดมาบอกว่า ขอขอบคุณนำโครงการดีๆแบบนี้นะคะที่ช่วยผ่าตัดตาคนลาวให้มองเห็นขอบคุณจริงๆนะฮะเป็นคอมเมนต์ของคนลาวทุกคนแต่เพิ่นพิมพ์ภาษาไทย เนาะส่วนหลายคอมเมนต์จะคล้ายๆกันเนาะก็ว่าไปเสียงเดียวกันเลยก็ขอบคุณโครงการขอบคุณคนไทยขอบคุณทุกหน่วยงานเนาะที่มาช่วยเหลือคนลาวให้ เห็นหรือว่าให้เปิดโลกใหม่นั่นเองนะทุกคนเนาะให้มองเห็นที่ชัดเจนอาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่แบบโอ้โหน่าชื่นชมมากโดยส่วนตัวข้าพเจ้าเป็นคนสายตาสั้นเนาะเวลาแนมบ่เห็นโคตรลำบากโคตรทรมานเลยทุกคนเนาะซึ่งว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่แบบน่าชื่นชมมากๆนะโอเคนะทุกคนคลิปเราจบเลยถ้าทุกคนมักกดไลค์กดแชร์สบายดีสวัสดี